ยำจ้า ยำถาดไง ยำถาด ยำถาด ยำถาดยักษ์ ยำถาดยักษ์ค่ะ ยำถาดยักษ์จ้า พี่รวงลงมือทำเองทุกขั้นตอน
มาจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องจ๋ามาเดี๋ยวปะเนี่ย นั่งจังใด ขออนุญาตนั่งแบบนี้เลย สวัสดีค่ะ มาเด้อพี่น้องจ๋ามากินยำ ยำถาด เพิ่ม
เอาบนนั่นก็ใส่อันนั้นน้ำมัน
ป๊าด
โอ้ยอาจจะกินเบิดละโดมันแม่โด
หืม ไว้เลยนะ
รอดไปหน่อยจักให้มันอันนั้นบ่มากินน้ำ
ก็ก็ตักให้ล่ะ
เออ
ตักให้สวยตักถั่วไว้
เขาบ่กล้ามากินน้ำเฮาดอก
อืม
เอออ่ะ
ตักใส่ถ้วยตักก็แล้วเจ้า
ตักโลดเจ้าอ่ะใครเหียน อันนั้นน้อยละลายทำอะไรก่อน
นายลูกนายเต้ากินซ้ำใดก็ได้
นั่งนั่งค่ะแล้ว เอาไปที่เอาเอาที่สัญญามาผิด
เด็กๆไม่เหนียว อันนี้
จะไปกระทบอุ้มตัวเบี้ยคนเนี่ยนี่ตะขี่ของยาเขาเหรอดิ น้อย
อืม
จะไปกระทบ
ไม่ธรรมดา
เอออ่ะ
เราได้ยินกันไหมเหรอ
พวกใส่กำลังไป ไปตักหน่อยคือตักหลาย
เรื่องเขาแบบกินกับมะเขือดินแซ่บเลย
บอกเจ้ากะ
เออบ่แล้วมันสิกินหลาย
ไม่กินอะไร
เจ้าก่อนประจบว่าหิวหิวก็กินโลกว่า
โอ้ อยู่เดี๋ยวจะเบิ่งเวลาเนี่ย
ไปจบแล้ว
ถ้ามันบ่กายแล้วมันบ่หิวดอก มื้อเช้านี่ก็
ได้ระบอลมา
กินถ้วยเดียว
พ่อต้องเอาเขาเป็นอัน วืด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 อยู่เนาะบ้านท้องบอก
บ่ายสองแล้ว
อืม
บ่ายสองนะ
ฟังถือศูนย์บ่
ไม่หิว
ปกติบ่ายสองนะหิวหิวนั่นแล้ว
อืม ไปสองเรียบร้อยแล้ว
ถ้ากินข้าวเจ้าเจ้าเขาย่อยได้ไหมเจ้าย่อยไว้
เขากินมื้อเช้านี่กินข้าวเหนียวอยู่
คือกันนั่นแหละ
ข้าวเหนียวอยู่มื้อเช้า
มันบ่ไวบ่ช้าก็คือกันนั่นแหละ
อืม
แต่ข้าวเหนียวมันย่อยยากแหน่มันอืดแน่
อืม เมื่อกี้ขับไปวัดก็คือกินข้าวเจ้า มันน่าจะบ่ค่อยนั่นเพราะว่า
เจ้านั่น บ่ายสองสิบสามนาทีแล้วหนึ่งนาทีก็เริ่มมันจะถึงเท่าไหร่
กลับมาที่ระบะ
เผยเนื้อเนื้อหาที่เผยแพร่เป็นว่า
อ้าว การมีส่วนร่วมหนึ่งจุดหกหมื่นอันนี้หมายความว่าไงนะ ส่วนร่วมอย่าง
ทำให้ส่วนร่วม
ฮะ
จ้ะ
ตัวนี้นะ
อืม
นาที
อืม
การเข้าถึงนาทีบอก
อืม
นาทีอะไรส่วนร่วมอย่าง
ความมีส่วนร่วมมันคือ
ร่วมอย่าง
ร่วมทุกอย่างหรือเปล่า
เออ
แบบเขามาร่วมเราเราไปร่วมเขาอย่างนี้หรือเปล่า
อืม
นาทีประมาณนาที
คำตอบข้อหมอคอมเมนต์เนาะแบบ
นี่ว่าคำคอมเมนต์อยู่บ่ อืม
ก็เบิ่งเอาหน้าที่มันสุดแล้วเป็นพ่อนะพี่รวงพี่เองเออ
ขึ้นพัน
ขึ้นพันหนึ่งบ่จักชั่วโมงได้จักชั่วโมง
พูด
ได้จักชั่วโมง
เขาเฮ็ดคลิปกันนะนำเด้เขาเฮ็ดเพื่อเต้นนำเด้ เขาเฮ็ดคลิปยาวนะ
ลงสีเงาพร้อม
อันนี้น่ะมันเนี่ยพูดเต็มอันนี้น่ะขึ้นไปสามร้อยแล้วลดลงมาอีก
อันนั้นน่ะเขาบอกให้พญาเหนียวกิน
ลดลงมาอีก
จ้างเขาสูดไปแล้วได้เทื่อนึงเราก็สูดขึ้นมา
ขึ้นไปสามร้อยแล้วมันลดลงมาอีกอันนี้นะมันขึ้นขึ้นขึ้นลงมานี่ ตัวนี้นะคือบ่ตรงกันซะดอก
กินสักกันกินสักกันจะคือกลนะคะ
อืม อืม
ฝาดแบงไปสักกันคือกลนะมั้ย
เดี๋ยวขึ้นขึ้นลงลงอยู่ซะดอก ก็พูดว่า
เพิ่นเคยกินกัน
มันคือบ่ตรงกัน
เพิ่นเคยกินแบบนั่นได้นะเพิ่นเคยกินนั่นเขา
ฮะ
สามโมง
กินข้าวก็กินข้าวอันนี้บ่จักกินข้าวกินหยัง บ่แล้วเทื่อ
โอ้ย
ก็เพิ่นสินั่นนะ มันเป็นอะไรเพิ่นนี่น่ะ
ของเน็ตบ่ ของเน็ตบ่
นั่นอยู่บ่
ของเน็ต ฮะที่ไหน จืดบ่จืดแล้วเค็ม
วุ้นเส้นมันหลาย ก็ไม่ได้ออกจืดน้อย
แซ่บลูกเดียว
แซ่บอ่ะแซ่บแซ่บ
ไม่จุดแล้วล่ะ
เอากิน แซ่บ
แซ่บเบิดกินหยังก็แซ่บ
ก็เปิดแล้วแม่เปิดไลฟ์สดแล้วแม่
แซ่บกินอิ่มเสย
ฮะ
กินอิ่มเสย
โอ้ยแบตมันน้อยไล่บ่ได้ดอกน้อย ไล่บ่ได้ว่าสิเบิ่งนาทีรถลืมไปลงกดอันนั้นลงบ่เห็นบัดนี้
อันนั้นไม่อยากกระโดดไหม นี่ด้วยนะ
ลง ว่าสิเบิ่งอันการสร้างรายได้นะ
ด้วย
นะใส่จาน
นั่นด้วยนะไม่ให้กระโดดไหม
เอาใส่จานนี้ละให้มันเลย
มันคือน้อยแท้
พอแล้ว จองบ่อยากมานำบ่
เร็วเดี๋ยวมาเลยนะเนาะ ลงสีข่อยมันนั่นเด็กก็ข่อยสี
โอ้ยเฮาแฮงกินอันเทื่อสามโมงเนาะ
กินมาได้
สามโมง
ได้เฮ็ดอืม
เออ สามโมงแล้วเทื่อก็ได้ ให้จอยได้กินข้าวบ่เป็นเวลา
อืม
อันนี้ตอนแรกมาน่ะ ต้องเกลือแมวซะก่อนเกลือหมาน้อยซะก่อนแล้วเทื่อมันโอนน่ะนะ
อืม
นี่คือพระเจ้าได้กินกันจังซี่แหละ ก็เลยบัดนี้
แม่นเลยเวลากินบ่เคลียร์โทรศัพท์เนาะ
โอ้โหบ่เครียดได้ไดเนาะขนาดว่าบาดนี้ก็ยังอันนั้นอยู่
กินก็กินตั้งใจกินข้าวกิน
ขนาดเคลียร์อยู่ก็ยังลบติดลบแดงอยู่
ก็ถ่ายอะแม่งว่ะ มันถ่ายได้เหรอ
ฮะ
ถ้าเขาเสียบค่าไว้เลย
เดี๋ยว ว่าสิเบิ่งไอ้หน้าที่ว่ามันขึ้นจักนาทีแล้ว นาทีที่อันนั่นแต่ว่า
อย่าไปโทนมันที่แดง เห็นไหมหรอ
อืม
มันจะสอน แค่ยี่แปดนู่นหนึ่ง
โอ้ยเนาะว่ะก็เสียนั่นเนาะ เอาไล่สดคนก็เข้ามาดีอยู่ไล่สดก็ได้พอได้ได้เนาะ
อืม ลองจัง
ได้ก็ เว้าไปแต่แต่ว่าท่านเว้า
เอาหน้ามาเลย
ท่านเว้ามีหลักการน่ะคนเข้ามาเบิ่งอยู่ถ้าบ่มีหลักการก็บ่มีไผเบิ่งคือว่าแหละ อันนี้เขาก็ให้อยู่บ่มีคนเบิ่ง
เขาไปหายทุกอย่าง
ฮะ
ไอ้ว่ามันจังขึ้น
ฮะ
เวลา
เฮาแบบว่าเฮาเว้าบ่เกี่ยวกับเรื่องของไอ้เกี่ยวกับเฟซบุ๊กนี่มันเขาให้อยู่บ่เฮาเว้าแต่เรื่องของเฮานี่ได้อยู่บ่ มันบ่เกี่ยวกันบ่
มันก็หายแล้วว่าเวลามันจังขึ้น
แม่นบ่ ยามว่ามันสิอยู่ที่คนเบิ่งบ่เบิ่งเท่านั้นเนาะ
ที่อยู่ที่ว่า
เออ
คนเขามาเบิ่งให้เฮาบวกเวลาให้เฮาสักคนเท่านั้น
เออเบิ่ง
มันอยู่ทำนั่น
ส่วนมากมาเบิ่งแล้วเขาบ่คอมเมนต์อะนะเขามาเบิ่งแล้วเขาผ่านอะนะ แล้วชอบเบิ่งแล้วโอ๊ยบ่เป็นตาเบิ่งโลดหนีบ่ บ่เป็นตาฟังอีนายนี่บ่
ก็จะประมาณนั้น
มันเว้าบ่เป็นแท้เนาะ
ไปคือกันคำทาง
จักเว้าพิสังเพิ่นว่าบ่มีสาระก็ว่าแหละดีนะเพิ่นว่าแหละ ก็เว้าบ่เป็นแหล้วก็บ่ทันได้ผ่านเนาะ
เอาน้ำมันเรียกผสมผสมนะ มันอยากจืด มันอยากจืด
ไป
ผู้ผู้ผู้เจ้ากินจืดก็ยังว่ามันอยากจืด
เฮ็ดบ่
อืม
อืม ก็ดีอะค่ะ บ้านพักสองข้าวปุ้นข้าวปุ้นคุณติ๋มมันนั่นน่ะตำให้นิดหน่อยกินระเบิดบัดนี้เหลือข้าวปุ้นน้ำไอ้น้ำน้ำน้ำมูลเนาะ บ่เข้าปานใด
อืม
เละ
เออ
อืม
เขาพูดกับไม้ไม่เข้า
อืม
อืม
ตำให้เด็กน้อยกินมันนั่นน่ะค่ะตัวของคุณติ๋มมานะบ่ยามมันเสียก็เลยตำให้เด็กน้อยกิน อันนี้ของน้ำน้ำมันมุดมาหาตับนะ
อืม ถ้าไปนั่นน้ำอีกเนี่ย อืม ล้างน้ำอีก
อืม
ก็ให้มันคืนกัน
ทำบีบตอนนี้มันคือสมมุติว่าบีบมื้อนี้มาหาแล้วตำมื้ออื่นก็คืออันนั้นไว้ถึงมุนไว้เถอะเนาะ อืม
น้ำตาล อืม
ก็ อืม ข้าวปุ้นตะมาเนาะค่ะโอ้
มาเด้อบักนะ ยัง หาลูกพี่เองบ่ เอิ้นมัน ไอ้หมามันสิว่าไปกินมันดูบ่เอิ้น
อืม เอาแม่นดอง มันนั่นท้องแล้วจะเป็นนั่นน่ะ
คือไปเอิ้นเจ๊เปมาเจ๊เปมันอิ่มแล้วมันว่า
มันขึ้นได้แล้ว
อืมได้
อันนี้มันขึ้นได้แล้ว
พ่อใหญ่นั่นน่ะปะทินทองอ่ะ น่ะอ่าปะปะลินทองเราตื่นน่ะ แล้วเอาโทรศัพท์ไอ้แม่เราสองเครื่องกับของพ่อเราเราเปิดได้เลย เปิดคือเขาเปิดได้นี่ล่ะ
อืม
เฮ้ยเราเห็นน้ำหลังเขาหน้าที่เรากดอ่ะ เขาบอกว่าเห็นนี่น่ะถึงแม่บ่ถือก็ย่านแล้วว่ะเฮ็ดแล้วว่ะ เฮ็ดหน้าที่มันขึ้นเลย
มื้อเช้านี่ก็เอา ยายน้อมเนี่ยเป็นนักแสดง
อืม
หึ
มื้อเช้าเอายายน้อมเป็นนักแสดง บอกว่าให้เว้าจังซี่เว้าจังซี่ก็ยังบ่เว้าหรือเว้าไปทางอื่นโอ้ย
เอ้า
ต้องไม่ต้อง
แล้วแม่ให้มัน
อุตส่าห์เทสเรียบร้อยแล้วว่าจังซี่เขาถามแล้วว่าตอบจังซี่
บอกแล้วบอกว่าน้ำบอก
เขาว่าธรรมชาติของเราดีแล้ว
แล้วเอาไปเลยธรรมชาติของเรา เราบ่ได้ว่าน้ำเฮา
เจ้าบ้านนี่เราบอกว่าบ่
อืม
อืม
ป้าพี่น้องจะอิ่มแล้วเด้อบัดนี้พู
อืม
บ่เบิดเฮ็ดได้ก็บ่เบิดดอกนี่นี่สามคนกินสี่คนกิน
อืม ว่าก็หมดฮะ
บ่เบิด
เปิดเปิดไพ่เหมือน
นะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะแวะมาทักทายไปเลยเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะบ๊ายบายไปเจอกันที่วัดถ้ำสูงนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ